iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือแอค Khajochi ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast นะครับ กับผม เอ็ม ขจรเจไงพานิชหรือแอค Khajochi นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มขวัญใจคนไทย แล้วก็เป็นหนึ่งใน บล็อกเกอร์ด้วยนะครับ ในยุคแรกเริ่มของประเทศเราเลยนะครับ ผมอยู่กับพี่บอยนะครับ พี่บอย อภิศิลป์แห่ง Pantip.com ครับ สวัสดีครับพี่บอย
ครับ สวัสดีครับเอ็ม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ พี่บอยครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ Pantip ช่วงโควิดนี้ สถานการณ์เป็นไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้อยากให้ช่วยอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับผู้ใช้ใน Pantip แล้วก็จำนวนครีเอเตอร์หรือว่าจำนวนกระทู้อะไรแบบนั้นครับ
ครับ ก็โอเค จริงๆช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย Pantip เองก็เป็นหนึ่งใน แพลตฟอร์มที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ ในถ้าเราพูดในมุมของผู้ใช้งานละกัน
ครับ
ปกติ Pantip เนี่ยห้องที่ หมวดหมู่ที่เป็นอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานเลยนะฮะก็คือห้อง Blue Planet ซึ่งก็คือคอนเทนต์ประเภทท่องเที่ยวนะครับรีวิวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พอมันมีโควิดมาปุ๊บโอ้โห
อ๋อท่องเที่ยวเนาะ
<laughs> traffic หายเลยฮะห้อง Blue Planet นี่ traffic หายไปเยอะนะครับก็เรียกว่าเพราะว่า คนจะไม่แน่ใจว่าจะเที่ยวได้ไหมพอไม่แน่ใจว่าจะเที่ยวได้ไหมเนี่ยเขาก็ไม่หาข้อมูลในการเที่ยวนะครับก็ traffic ก็เลยหายไปเยอะนะฮะก็ตกมาจากอันดับ1ตกมาเป็นอันดับ5เลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็มีในมุมกลับนะก็คือมันก็จะมีบางห้องที่มันกลับคิดขึ้นมานะอย่างเช่นห้องสวนลุมห้องสวนลุมนี่คือคุยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมันก็
ครับ อ๋อสุขภาพอ่ะ
ใช่มันคิดขึ้นมาเพราะว่ากระแสโควิดนี่แหละนะครับ มี อย่างบางห้องอย่างเช่นพวกสีลมอะไรอย่างเงี้ยนะคือคุย
ครับ
เรื่องการทำงานมนุษย์เงินเดือนพวกเนี้ยก็กลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับคือบางทีก็จะเป็นแบบแนวปรับทุกข์กันเนาะว่า จะโดนลดเงินเดือนโดน lay off อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ว่ากันซึ่งก็กลุ่มนี้ก็
ครับ
จะ peak ขึ้นมาเฉยๆเลยซึ่งในคือมันก็มีห้องที่ drop ลงไปขณะที่มีบางห้องที่มันขึ้นมาแทนที่นะครับโดยทำให้โดยรวมแล้วเนี่ย ในมุมของ Page View ของ Pantip เองเนี่ยก็ยังทรงๆก็หมายถึงว่าไม่ได้แตกต่างมากกับช่วงก่อนโควิด นะครับเพียงแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนหมวดหมู่ไปเท่านั้นเองโอเคมันก็เป็นเรื่องโชคดีของ
ครับ
Pantip เหมือนกันที่เรามีความสนใจที่หลากหลายมีหมวดหมู่ที่หลากหลายครอบคลุมความสนใจของผู้ใช้พอช่วงนึงอันนึง
อืม
drop มันก็อันนึงมันก็จะขึ้นมาได้อยู่ครับ
ครับในมุมของ Creator ครับก็จริงๆหลายคนสมัยก่อนเนี่ย ในยุคที่ยังไม่ได้มีแพลตฟอร์มเยอะเนี่ย Pantip คือเป็นแพลตฟอร์มหลักเลยที่เราสามารถไปทำคอนเทนต์ได้ครับ Creator หลายคนก็ดังมาจากใน Pantip นะครับแล้วก็จริงๆปัจจุบันหลายคนก็พอจะเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยก็อยากจะเริ่มฝึกฝีมือ จากใน Pantip ก่อนเช่นเดียวกันนะครับอยากให้พี่บอยช่วยลองเล่ามุมของ Creator หลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับถ้าคุณ อยากจะเริ่มต้นใน Pantip เนี่ยจริงๆเรามีช่องทางหรือว่ามีแนวทางอย่างไรได้บ้างครับ
ครับ อันแรกเลยนะฮะ Pantip เนี่ยผมคิดว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการอย่างที่เอ็มบอกเนาะว่าคือมันคือ พื้นที่สำหรับอยากฝึกฝีมือนะฮะอยากฝึกฝีมือเพราะว่า Pantip มันมีความผู้คนที่หลากหลายนะฮะแล้วก็
ครับ
บางทีเรารีวิวนู่นนี่นั่นลงไปเขาก็จะมีคอมเมนต์มาเนาะว่าเอ้ย น่าจะเพิ่มส่วนนี้นะน่าจะปรับส่วนนี้นะครับก็จะช่วยเป็น <coughs> feedback ให้กับเราได้นะครับ แล้วก็ <coughs> แต่ว่าก็จะต้องมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงเหมือนกันคือด้วยความที่ Pantip มันเป็นแพลตฟอร์มประเภท community นะครับมันจะต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆทุกอันเลยนะมันจะต่างจาก
ครับ
Facebook Page ต่างจาก YouTube Channel ต่างจาก TikTok ต่างจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็น social network นะ social network ก็คือ คุณสมมติคุณเปิดเพจบน Facebook คุณเปิด Channel บน YouTube เนี่ยคุณก็ต้องหา ผู้ติดตามหา follower หาแฟนหา subscriber นะครับกระตุ้นให้เขามาเป็นแฟนคุณมาเป็น subscriber ของคุณนะครับเพื่อที่จะได้รับคอนเทนต์ใหม่ๆต่อนะครับขณะที่มันก็เหมือนกับว่า
อืม ครับ
แพลตฟอร์มเหล่านี้มันคือพื้นที่ของคุณเองอ่ะมันคือพื้นที่ของมันคือช่องของคุณเองที่คุณจะนำเสนอคอนเทนต์อะไรยังไงก็แล้วแต่คุณเองแล้วก็ถ้าผู้คนสนใจเขาก็ติดตามคุณนะครับขณะที่
ครับ
Pantip เนี่ยมันจะเป็น community มันมีความเป็น centralized อยู่เหมือนกันคือคำว่า community เนี่ยมันแปลว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ของคุณคนเดียว มันเป็นพ
อืมื้
นที่ของสมาชิกทุกๆคนร่วมกันอยู่ร่วมกันในพื้นที่นี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบนะให้นึกถึงอย่าง Facebook Group หรือนึกถึงอย่าง Line Square เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น Line Open Chat ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
ที่ทุกคนเนี่ยมาอยู่ในเนี้ยโอเคมันมีคนหนึ่งที่มันเป็นแอดมิน นะ Facebook Group ก็มีคนที่เป็นแอดมินแต่ว่า มันก็จะมีกฎกติกาของเขาอยู่ในแต่ละกลุ่มนะอย่างโอเค Facebook Group ฝากร้านของสถาบันต่างๆอันนี้คือคุณมาขายของเลยแต่บางทีบางกลุ่มก็บอกว่าเฮ้ย ฝากร้านอย่างเดียวนะแต่ว่าห้ามการเมืองนะหรือฝากร้านได้เฉพาะศิษย์เก่านะห้ามคนนอกสถาบันมาฝากร้านนะอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีกฎกติกามันอยู่ซึ่งเห็นว่ามันคือกติกาของการอยู่ร่วมกันในชุมชนเดียวกันนะครับซึ่งจะต่างจาก
อืม ครับ
Channel หรือต่างจาก Facebook Page อย่างเงี้ยนะครับต่างจาก YouTube Channel ที่คุณเป็นคนเจ้าของอ่ะคุณเป็นเจ้าของแล้วก็คุณก็ร่างกติกาคุณเองได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยพอ
ครับ
ของ Pantip เองเนี่ยมันก็มีความแตกต่างตรงจุดนี้นะฮะทีนี้ก็ อย่างแรกเลยคือ ครีเอเตอร์ที่เล่นบน Pantip เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้มียอด follower ใช่ไหมเราไม่ได้มียังไม่ได้มีระบบ follow ติดตาม ไม่มี subscriber อะไรแบบนี้เพราะมันไม่ใช่ social network มันเป็น community แต่คุณก็จะไม่ได้มียอดคนพวกนี้หรอกดังนั้นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าคุณเป็นอยู่ใน community อันหนึ่งนะครับที่ต้อง follow กฎของ community เหมือนกัน แล้วก็ มันก็จะไม่ได้มีแค่กฎของ community หรอกมันมีเรื่องของวัฒนธรรมของแต่ละ community ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะอย่างเช่น ถ้าห้องก้นครัวนะครับห้องก้นครัวก็คือห้องที่คุยเรื่องเกี่ยวกับอาหาร นะครับจะ รีวิวร้านอาหารจะทำอาหารแชร์สูตรอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีวัฒนธรรมอยู่แบบหนึ่งซึ่งผมจะสังเกตว่าครีเอเตอร์หลายหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจวัฒนธรรมตรงนี้นะครับ อย่างเช่น เรื่องสูตรอาหารนะสูตรอาหาร เวลาที่ คนเล่น Pantip เนี่ยเขาเข้ามาอ่านกระทู้สูตรอาหารเนี่ยเขาจะคาดหวังเลยว่าได้ เห็น สูตรนะครับ หรือว่าเห็นรูปภาพเห็นสูตรต่างๆเนี่ยที่คนแชร์กันนะครับที่เจ้าของกระทู้มาแชร์กันเนี่ยแล้วก็ได้อ่านจบในกระทู้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยบางครีเอเตอร์บางคนมี YouTube Channel นะมี YouTube Channel เสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกอยากจะเพิ่ม viewer เพิ่ม Subscriber ให้ตัวเอง ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาแปะลงใน Pantip ลงในกระทู้ Pantip แล้วแปะเฉยๆเลยนะ สมมติบอกสูตรทำหมูกรอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็แปะคลิปอันเดียวในกระทู้นะครับ
อืม
วิธีนี้ไม่ work บน Pantip นะครับวิธีนี้ไม่ work บน Pantip แล้วก็คุณไม่ได้ยอดวิวด้วยเอาจริงๆคือ
อืม
เพราะว่าคนเล่น Pantip เนี่ยเขาเข้ามาเพื่ออ่านข้อความอ่านดูรูปภาพ แล้วไม่ได้เข้ามาเพื่อจะดูคลิปนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีนี้มันก็เหมือนแบบเป็นการสแปมอะนะฮะก็คนก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ community จะไม่ค่อยชอบ แต่วิธีที่ดีกว่าคือคุณก็
ครับ
ผมเห็นหลายคนนะซึ่งทำแล้ว work ด้วยก็คือโอเคคุณทำคลิป YouTube เนี่ยแล้วคุณก็ cap จากคลิปเนี่ยที่มันเป็นขั้นตอนในการทำอาหารเนี่ย cap มาเป็นรูปรูปรูปมานะครับแล้วก็มาลงใน Pantip แล้วก็หลอกบอกเลยอ่ะสูตรทำหมูกรอบนะ มีวัตถุดิบอะไรบ้าง ต้องใช้หมูสามชั้นใช้เกลือใช้น้ำส้มสายชูนะครับมีวิธีขั้นตอน 1 2 3 4 5 ใส่รูป แล้วปิดท้ายกระทู้ด้วยคลิปวิดีโอ เพื่อแล้วบอกว่าอะไรถ้าเกิดคุณอยากจะดู
อืม
สมมติว่าอยากจะดูวิธีการทำแบบละเอียดไปดูในคลิปได้อะไรอย่างเงี้ยนะวิธีนี้จะดีกว่าเพราะว่าคนรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้เห็นอย่างน้อยได้เห็นคอนเทนต์ได้เห็นข้อความได้เห็นรูปภาพแล้วก็ค่อยไปดูคลิปตามไปในchannel
อืม
ของคุณก็ได้หรือตามไปใน Facebook Page ของคุณก็ได้นะครับ
ครับ
วิธีนี้
ครับ
จะดีกว่าใน
ถ้าโดยสรุปคร่าวๆคือก็ ให้มอง Pantip เหมือนเป็น พื้นที่สาธารณะเนาะพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็คนอยากจะโพสอะไรเนี่ยมันไม่เชิงว่าเป็นเพจคุณที่จะมาคอยสร้างยอด
ใช่ ใช่
follower แต่ให้คุณลองคิดว่าคุณทำคอนเทนต์ไหนที่มันมีประโยชน์กับคนที่อยู่ในกลุ่ม community นั้นๆนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเวลาโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่ช่องทางที่เหมาะกับการจะแบบ
ใช่ครับ
สร้างยอด ของเดิมที่เรามีอยู่อยากสร้างยอดวิวอยากสร้างยอด follower ให้มาแต่ว่าอยากให้มองว่าลองปรับรูปแบบคอนเทนต์ให้มันเหมาะกับ community ของ Pantip ซึ่งอันนั้นก็จะเหมาะสมมากกว่า
ใช่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเคอืม จริงๆแล้ว การ ก่อนหน้านี้ครับตอนที่ยังไม่ได้มี channel อื่นอะไรเยอะมากมายโซเชียลมีเดียเยอะแยะอะไรแบบนั้นเนี่ย ผมก็เห็นหลายคนที่เติบโตมาจากการเป็นเรียกว่าเป็นคนดังใน Pantip แล้วกันนะครับก็คือโพสต์
ครับ
สร้างกระทู้สร้างอะไรใน Pantip พี่พอมีตัวอย่างที่แบบ หลายคนที่เผื่อหลายท่านอาจจะได้ไปลอง follow หรือว่าขอคำแนะนำได้ไหมครับที่แบบ โพสต์บ่อยๆใน Pantip หรือว่ามีคนรู้จักใน Pantip อะไรแบบ
ครับ บน Pantip เนี่ย สมาชิก Pantip มันมีหลายรูปแบบนะฮะมีทั้งแบบที่เป็น
ครับ
content creator จริงๆกับแบบที่เป็นแนว community อ่ะแนว community หมายถึงคุยตั้งกระทู้พูดคุยกันแซวกันอะไรพวกนี้ไม่ได้เน้นแบบคอนเทนต์จริงจังนะครับก็มีหลายแบบทีนี้ถ้าเกิดในกลุ่ม
อ๋อ อืม
content creator เนี่ย มี ผมจะชอบคนหนึ่งนะคือ แกนะแกชื่อ นะคือเป็นคนที่เป็นสมาชิกที่
ครับ
ชอบตั้งกระทู้ในห้องว่ากอคือคุณ Login Toy Walker นะ Toy Walker นะฮะก็
อ่า ครับ
จริงๆแกมี channel YouTube ด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบ เอาของนู่นนี่นั่นมาส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์อย่างเช่นแบบไปเก็บ
อืม
น้ำจากคลองแสนแสบมาส่องไป เอาอสุจิตัวเองก็เคยมีนะเอาอสุจิตัวเองมาส่
<laughs>
องดูอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็น่าสนใจดีสนุกดีแล้วก็กระทู้แกก็ ยอดโหวตยอดคนคอมเมนต์คนอ่านเยอะนะครับก็
ครับ เป็นการแนะนำบ่อยๆครับเคยเห็น
ใช่ใช่ใช่นะฮะก็แล้วก็ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คอนเทนต์คือดีอ่ะคอนเทนต์ดีแล้วก็มันน่าสนใจแล้วมันก็หาดูได้ยากอันเนี้ยผมว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีนะเขาก็มี
อืม
YouTube Channel มี Facebook Page ของเขาเหมือนกันนะแล้วก็มาลงใน Pantip ด้วย ก็สนุกดีได้กลุ่มผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งไปนะครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ซึ่งก็ creator กลุ่มนี้ก็จะมีคือเราจริงๆใน Pantip เองเนี่ยเราก็จะมี ทีมที่ดูแลอินฟลูเอนเซอร์อยู่เหมือนกันนะครับดูแลอินฟลูเอนเซอร์นี่หมายถึงดูแลในระดับที่
อืม
หางานให้เลยนะหางานให้หมายถึงว่าเป็นเหมือนบริหารอินฟลูเอนเซอร์นิดหน่อยๆเลยละคือมีถ้ามีงานอะไรให้เนี่ยเราก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่ให้ลูกค้าได้ลองเลือกพิจารณาดูแล้วก็ลูกค้าก็จะ
โอ้
จ้างอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นเนี่ยเขียนเป็น business review ลง Pantip เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าอันนี้คือก็เป็นโอกาสหนึ่งของ
อืม
creator นะครับถ้าเกิดว่าสนใจที่แบบเฮ้ย โอเคไม่แน่ใจ Pantip มันหาเงินได้จริงหรือเปล่า มันมาทำ seeding แบบสมัยก่อนแล้วโดนลบกระทู้แล้วจริงๆมันมีช่องทางที่
<laughs>
มันโอเคนะมันมีช่องทางมันอยู่นะแต่ว่าหลายคนไม่รู้ไงแล้วก็โอเคไปทำ
ครับ
seeding ก็โดนลบก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะก็แทนที่จะทำอย่างนั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับ Pantip เป็น official ไปเลยเราหางานให้แล้วก็เวลาตั้งกระทู้ก็มีเครื่องมือตั้งกระทู้พิเศษให้เลยอะที่จะ declare กับผู้อ่านเลยว่ากระทู้เนี่ยคือรับ รับเงินมารับสปอนเซอร์มาคิดนะครับ
ครับ ครับตรงนี้น่าสนใจครับคือจริงๆตอนนี้ก็มีหลายเว็บไซต์เนาะที่ ทำเป็นลักษณะที่เอา user ข้างนอกมา generate content แล้วก็มีค่าตอบแทนให้ซึ่ง ก็จะคิดราคาบทความมาเท่านี้เท่านี้ไปก็ จริงๆแล้วใน Pantip เองก็มีนะครับแล้วก็คือหลายคนอาจจะยังไม่ทราบแต่ว่าอยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงครับสมมุติผมเป็น user คนหนึ่งเนาะใน Pantip นะครับสมมุติชื่อ Khajochi ผมตั้งกระทู้ใน Pantip บ่อยๆรีวิวนู่นรีวิวนี่วันหนึ่งผมอยากจะ turn ตัวเองเป็น creator ใน Pantip เผื่อมีงานเข้ามาเผื่อมีอะไรเข้ามาเนี่ยผมต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วก็มีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
จริงๆไม่มีอะไรมากคือ ทำคอนเทนต์บ่อยๆแล้วก็คอนเทนต์ดี นะคอนเทนต์ดี
ครับ
feedback ของคอนเทนต์ดีเนี่ย เรามีแมวมองอยู่แล้วมีแมวมองแล้วก็ถ้าเกิดมีลูกค้ามาสมมตินะ <coughs> คุณเอ็ม รีวิว gadget นะรีวิว gadget ผมชอบรีวิว
ครับ
gadget มากเลยนะรีวิว gadget อยู่บ่อยๆนะวันดีคืนดีเนี่ยมี gadget ยี่ห้อหนึ่งสมมติเสี่ยวหมี่อ่ะเสี่ยวหมี่ติดต่อมาติดต่อ
อืม ครับ
Pantip มาช่วยหาอินฟลูเอนเซอร์รีวิวลง Pantip ให้หน่อย คุณเอ็มก็จะเป็น candidate หนึ่งแล้วเราก็จะจัดทำเหมือนเป็น
อ๋อ
portfolio ของคุณเอ็มนี่แหละมีรายชื่อกระทู้ที่คุณเอ็มเคยตั้งและ feedback ดีๆเนี่ยส่งให้ลูกค้ารีวิวดู ลูกค้าดูปุ๊บไม่สนใจ
อืม
ติดต่อ quote ราคากัน นะ Pantip เป็นตัวกลางให้ เป็นแบบนี้เลย
อืมอืมอืม ครับครับในเรื่องของค่าตอบแทนพอจะเปิดเผยได้บ้างไหมครับว่า
ครับก็
มีรูปแบบการแบ่งยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาเราใช้วิธีคืออินฟลูเอนเซอร์ quote ราคามาเลย นะ quote ราคามาเลย
โอ้ โอเค
แล้วก็เราก็ไปเสนอกับแบรนด์เลยแล้วก็มันก็จะอยู่ที่แบรนด์จะซื้อไหมนั่นแหละ นะสมมติว่าถ้าอินฟลูเอนเซอร์ quote แพงก็แบรนด์ไม่ซื้อก็ไม่ได้งานมันเท่านั้นเองเพราะมันก็เราก็ต้องเป็นมี candidate เนาะเวลาไปคุยกับแบรนด์ก็มีอินฟลูเอนเซอร์ให้แบรนด์เลือกสมมติมี3รายแต่ละรายมี
ครับ
portfolio มีอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละรายคิดราคายังไงก็ลูกค้าก็จะเป็นคนเลือก นะครับว่าสนใจรายไหนแล้วก็เขาก็ลูกค้าก็จะดูเนาะดูผลงานดูราคาประกอบกันแล้วก็เลือกรายที่เหมาะสมที่สุดครับ
อืม อืมครับ จริงๆนอกจากตัวกระทู้เนี่ย Pantip เองก็มีแพลตฟอร์มที่เป็น User Generate Content สำหรับ Creator นะครับก็คือ
ครับ
บล็อกแก๊ง
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างผมเองก็ช่วงแรกก็เขียนยังไงบล็อกแก๊งเนาะตั้งแต่สมัยนู้นแล้วก็เขียนเป็นลักษณะไดอารี่แต่ช่วงหลังก็มีหลายคนที่สร้างคอนเทนต์ในลักษณะนั้น
ครับ ครับ
ตัวบล็อกแก๊งเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มีแนวโน้มจะ ปรับปรุงหรือพัฒนาเพิ่มเติมอะไรเพิ่มฟีเจอร์ไหมครับ
บล็อกแกงเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มแล้วฮะณเวลานี้นะเพราะว่าเรามองว่าเทรนด์
อืมอืมอืม
ของ creator เนี่ยค่อนข้างมุ่งไปทาง ทางแพลตฟอร์มรูปแบบอื่นละนะครับไปในแพลตฟอร์มวิดีโอ
อืมโอเค
YouTube แพลตฟอร์ม Facebook Page แพลตฟอร์ม TikTok มากมากขึ้นแล้วขณะที่บล็อกเนี่ยมันเริ่มจะผมว่ามันขาลงแล้วล่ะมันก็คงน่าจะเป็นขาลงแล้วเราก็เลยจะไม่ได้ทำอะไรกับมันแต่ว่ามันก็ยังมีจริงๆมันก็ยังมี
อืมอืม
community ที่อยู่ในบล็อกแก๊งอยู่นะมีสมาชิกที่เขายังเขียนอยู่ทุกวันแล้วก็พูดคุยกันอยู่ทุกวันอยู่เราก็จะ
ครับ
maintain กลุ่มนี้ไว้นะแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้มีพัฒนาอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ครับครับ ส่วนหนึ่งผมที่ผมเห็นได้ชัดคือSEO เนาะของทั้งบอกแกงแล้วก็ Pantip เนี่ยค่อนข้างจะดีมากแล้วก็กระทู้หลายกระทู้เนี่ยก็ เราเขียนไว้หลายปีแล้วทุกวันนี้ก็ยัง search เจออยู่ยังมีคนเข้าเยอะอยู่
ครับ
ยังมีคอมเมนต์เพิ่มเข้ามา เรื่อยๆนะครับผมว่าอันนั้นก็เป็นเสน่ห์หนึ่งที่ถ้าใครอยากจะไปฝึกฝีมือ ใน Pantip เนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็อย่างที่พี่บอยบอกเลยคือมันมี feedback กลับมาได้ว่าเขียนดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งที่อยากให้ช่วย แนะนำนิดนึงคือช่วงหลังเนี่ย ตั้งแต่ยุคที่มี seeding เยอะๆเนาะทาง Pantip ก็เริ่มมีระบบที่ให้ declare เรื่องของ CR SR นะครับอยากให้ช่วยขยายความเรื่องของ
ครับ
CR SR นิดนึงครับว่าคืออะไรแล้วก็คนที่จะเข้ามาเขียนเนี่ยควรจะรู้อะไรบ้างครับ
ครับโอเคCR นะครับ CR คือ consumer review consumer review แปลว่าคุณจ่ายเงินนะครับซื้อสินค้าหรือบริการมาเองนะครับแล้วก็มาเขียนรีวิวนะฮะหรือว่าอาจจะแบบสมมตินะแบบเป็นอะไรอะเป็น
ครับ
บริษัทพาไป outing โอเคคุณไม่ได้จ่ายเงินเองก็ตามแต่ว่าบริษัทจ่ายเงินไม่ได้รับการสปอนเซอร์อย่างนี้ก็ถือว่า
อืม
CR ได้นะ นะครับส่วน
อ๋อครับ
SR คือ Sponsor Review Sponsor Review คืออย่างเช่น โรงแรมเชิญคุณไปพัก นะครับร้านอาหารเชิญคุณไปทานอาหารนะครับมีสินค้ามีกล้องโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามส่งมาให้คุณ
อืม
ยืมเพื่อที่จะเขียนรีวิว
ครับ
โดยที่ไม่มีค่าตอบแทน นะอันนี้คือขีดเส้นใต้เลยต้องไม่ได้รับค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะไม่ได้รับค่าเขียนว่างั้นเถอะไม่ได้รับค่าเขียนนะอันนี้ถือว่าเป็น
อืม ครับครับ
sponsor review แล้วก็คือได้รับสปอนเซอร์สินค้าอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้รับเงิน
อืม
นะฮะส่วนถ้าเป็นเคสรับเงินเนี่ยมันจะเป็น business review นะครับซึ่งไอ้ business review ที่เล่าตอนต้นนี่แหละครับก็คือเป็นจุดที่เรามีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ให้บริการกับแบรนด์ต่างๆอย่าง
ครับ
Official เลยนะครับก็ declare ชัดเจนว่ามันคือ business review นะครับมันก็จะเป็นกระทู้ประเภทที่สมาชิกทั่วไปเนี่ยจะตั้งไม่ได้ นะครับก็จะมีเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับการดีลจากแบรนด์เท่านั้นที่จะตั้งได้ครับ
อืม ครับ ยกตัวอย่างสมมติผมไปซื้อ iPhone มารีวิวเองก็อันนี้อยู่ในหมวด CR เนาะ Customer Review ครับในทางกลับกันถ้าสมมุติApple
CR ใช่
ส่งมือถือให้ผม แล้วก็อ่ะแต่ไม่ได้มีตรงมีตังให้ครับผมไปรีวิวใน
ครับ
Pantip อันนี้ผมต้องโค้ดว่าเป็น
ครับ
SR ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ว่าแต่ Apple เคยให้ด้วยเหรอ
หวังว่าเผื่อพูดใน Podcast นี้ก็เข้าใจดีเนาะ
โอเค ครับ
<laughs> อีกมุมนึงสมมตินะสมมติApple คงไม่ให้ตังค์อยู่แล้วสมมติแบรนด์ A
อ่ะ
ให้ตังค์ผมมาสมมติให้สัก 20,000แล้วแถมมือถือให้เครื่องหนึ่งคุณเอ็มช่วยไปรีวิวหน่อยแล้วผมก็
ครับ
เขียนลงบอกผมลงเว็บผมผมเอาไปลง
ครับ
Pantip ด้วยอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายเป็น business review
Business
มันจะไม่ใช่ CISR แล้วมันเป็น
อ๋อ
business review แล้วอันนี้ต้องติดต่อ Pantip แล้ว นะฮะก็ให้ก็เดี๋ยวติดต่อ Pantip เปิดช่องพิเศษให้แล้วก็ลงได้
อืมอืม ครับครับ ส่วนหนึ่งคือเรื่องของ การจัดการเกี่ยวกับครีเอเตอร์เนี่ยครับในมุม Pantip เนี่ย มีวิธีการดูแลเกี่ยวกับกระทู้ต่างๆหรือว่าวิธีการดูแลครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ย ยังไงได้บ้างเนี่ยผมเห็นแต่ละปีก็จะมีแบบมีประกาศบ้างว่ากระทู้ไหนได้รางวัลใช่ไหมครับแล้วก็มี
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่งรู้ที่หลายคนเพิ่งรู้เหมือนกันก็คือมีเรื่องของ business ด้วยที่ช่วยมอบค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างให้นะครับอยากให้ขยายความมุมนี้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ถ้าคุณอยากจะเข้าไปในแพลตฟอร์ม Pantip แล้วก็ไป สร้างตัวเองอยู่ในนั้นเนี่ยทาง Pantip มี ทางสนับสนุน อะไรได้บ้างครับ
ครับ โอเคครับเรามี มันมีกลไกในการ จูงใจ reward แล้วกันนะ reward มันคือกลไกที่เรียกว่า reward and punishment นะครับมันเป็นกลไกหนึ่งในการดูแล
ครับ
community นะไอ้ฝั่ง reward เนี่ยคืออย่างนี้ฮะ เราอยากจะให้ reward กับ สมาชิกที่เขาทำคอนเทนต์ดีๆเขาตั้งกระทู้ดีๆหรือว่าตอบกระทู้ดีๆเนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ยอยากจะให้รางวัลเขานะครับเพื่อที่จะตอบแทนสิ่งที่เขา อุตส่าห์ทำให้เราทำให้กับแพลตฟอร์มนะครับก็ มันจะมีตั้งแต่Pantip Pick นะ Pantip Pick คือกระทู้คุณดีจนทีมงานเนี่ย เอาเลือกขึ้นมาปักหมุดอยู่บนตำแหน่งบนของแต่ละห้องหรือเลือกขึ้นมาปักหมุดอยู่บนหน้าแรกของ Pantip เลยหรือหยิบขึ้นมา feed ลง Facebook Twitter ที่เป็น Official ของ Pantip เองนะครับก็กระทู้พวกเนี้ยที่เป็นเรียกว่า Pantip Pick เนี่ยก็เราก็จะมี ของเล็กๆน้อยๆแหละมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายเป็นพวก merchandise ของ Pantip เองนะเป็นอาจจะเป็นพวงกุญแจเป็น จานรองแก้วอะไรที่เป็นลายของมัสคอตของ Pantip ก็คือน้องตัวน้องเพียนเนี่ยนะครับก็จะเป็นของ souvenir เล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขยันนะขยันสร้างคอนเทนต์ดีๆในตลอดทั้งปีเนี่ยจนมันติด Pantip Pick หลายๆรอบเนี่ยไอ้ของที่เป็น merchandise เนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้น อาจจะ
ครับ
มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เป็นเหมือนการตอบแทนให้กับสมาชิกเรานะครับแล้วพอสิ้นปีพอช่วงปลายปีปุ๊บเนี่ย ทางทีมงานก็จะมีกระบวนการคัดสรรกระทู้ที่ตลอดทั้งปีเนี่ยมีเป็นหลายแสนกระทู้หลักล้านกระทู้เนี่ย คัดออกมาให้เหลือสักประมาณ10กระทู้นะครับโดยที่
ครับ
มีความหลากหลาย ของประเภทของเนื้อหาคือมีความอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์บ้างเป็นท่องเที่ยวบ้างเป็นอาหารบ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเลือกมาประมาณ10กระทู้นะครับแล้วก็10กระทู้เนี่ยเจ้าของกระทู้ก็ได้รับรางวัลจากทางทีมงานก็เราก็จะมี เชิญทั้ง10ท่านเนี่ยมาร่วมรับประทานอาหารกับทางทีมบริหารของ Pantip นะครับแล้วก็มีของรางวัลที่ เรียกว่าเป็น custom made มากๆให้กับ สมาชิกแต่ละท่านซึ่งเป็นของที่มีชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าทำขึ้นมาออกแบบขึ้นมาโดยเฉพาะแต่ละกระทู้เลยนะครับก็
อ๋อคือไม่ใช่กับ10คนเนาะออกแบบสำหรับเขาคนนั้นเลย
เขาคนนั้นเลยสมมตินะสมมติ
โอ้โห
ว่าคุณเอ็ม
ครับ
เขียนกระทู้เกี่ยวกับ iPhone เขียนกระทู้เกี่ยวกับ iPhone เนี่ยเราก็จะมีโพสมีของที่ออกแบบนะครับล้อเลียนไปกับตัวเนื้อหากระทู้ของคุณเอ็มที่คุยเรื่อง iPhone เนี่ย
ฮะ อ๋อ
ไปให้คุณเอ็มโดยเฉพาะเลยมันก็จะเป็นความน่ารักแบบหนึ่งนะครับก็
น่ารักจัง ครับ
จะเป็นมีงานดินเนอร์คุยกับผู้บริหารกับทางสมาชิกแล้วก็มีรางวัลมอบละให้นะครับแล้วก็จะโปรโมทกระทู้หนักมากนะกระทู้ทั้ง10กระทู้ก็ถูกโปรโมทถูก ยิงตามช่องทางต่างๆของ Pantip เยอะเลยนะครับเพื่อให้คนได้เข้ามาอ่านกันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นมุมของกลไกในการ
ครับ
reward นะครับให้กับสมาชิกที่นอกเหนือจากเรื่องของ หางานอินฟลูเอนเซอร์ให้นะครับ
อืม ครับครับ อืม ดูแล้วก็ผมว่าเป็นสิ่งที่แพลตฟอร์มเนาะทำแล้วก็น่ารักมากๆเลยที่ มอบให้กับคนที่มาใช้แพลตฟอร์มนะครับซึ่งเอาตามตรงผม ใช้ขายมาทุกแพลตฟอร์มเนาะแพลตฟอร์มอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ถ้าเทียบกันนะครับอย่าง
มีมากกว่านี้อีกนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกันหนึ่งมีเคสหนึ่งอ่ะ
อ๋อได้ครับ
คือ Pantip เนี่ยเรามีทำกิจกรรมร่วมกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยทำมาหลายปีแล้วนะครับมันก็บรรยากาศมันก็คือประมาณว่าพาสมาชิกเนี่ยไปเที่ยวแบบฟรีเลยแบบกินฟรีอยู่ฟรีนะเที่ยวฟรีนะครับก็ท
อืม ครับ
ก็ไปดีลกับ partner มาสปอนเซอร์ให้นะครับแล้วก็พาไปเที่ยวแล้วก็เราก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าสมาชิก ไปเที่ยวแล้วเนี่ยอยากจะให้กลับมาเขียนรีวิวหน่อยมันก็เป็นการช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะครับช่วยกลับมาแล้วก็เขียนรีวิวสักนิดนึงนะครับแล้วก็ มี mechanic นิดนึงคือถ้าเกิดใครกลับมาเขียนรีวิวให้นะทริปต่อไปทริปหน้าเนี่ยคุณจะได้มีโอกาส ได้ไปร่วมทริปนั้นโดยที่ไม่ต้องจับฉลาก มันก็จะมีสิทธิ์เรียกว่า fast pass นะก็คือปกติโหคนมาลงเที่ยวฟรีอ่ะเที่ยวฟรีคนมาลงกันเป็นร้อยอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าไปได้ไม่กี่สิบคนหรอกใช่ไหมฮะก็
สนใจ อ่าใช่
มาลงเป็นร้อยแทนที่คุณจะต้องไปสุ่มกับ100คนใช่ไหมคราวนี้คุณมีบัตรผ่าน fast pass เลยแล้วก็ได้ไปเที่ยวทริปต่อไปได้ฟรีเลยอย่างเงี้ยนะนี่ก็เป็นวิธีจูงใจวิธีหนึ่งเป็น reward อีกแบบหนึ่งของเรากันในกลุ่มห้อง Blue Planet นะฮะ
ครับแม่อยากสมัครด้วยเลยครับ
อยากเที่ยวฟรีก็มาลงกระทู้ Pantip นะฮะ
แม่กำลังคุยสนุกเลยนะครับก็ แต่เนื่องจากด้วยเวลาที่จำกัดนะครับก็ episode นี้เราอาจจะ cut เท่านี้ก่อนแล้วก็มาคุยกับพี่บอยอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิควิธีทำนะครับถ้าคุณจะโพสต์กระทู้ใน Pantip มันมีเทคนิคอะไรบ้างการใส่ภาพการใส่เท็กซ์การตั้งหัวข้อนะครับหรือว่าการ support อื่นๆจากทาง Pantip ที่คุณอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะครับกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่มาจากคนไทยเองนะครับก็รอติดตามใน episode หน้านะครับวันนี้ผมเอ็มขจรเจงไงพนิชหรือ Khajochi ลาไปก่อน ติดตามกันได้ทาง iTunes Podcast SoundCloud Spotify แล้วก็ YouTube นะครับ พบกันในวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกวัน 1 ทุ่มตรงนะครับวันนี้ผม ลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ